เฮ้ยผมกดแล้วผมยิงเลยพับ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 เหมือนกับหน้าไม้นะ แล้วให้ผมยิงอะไรอ่ะ ผมว่ามันต้องมีอะไรที่น่าสนุกกว่านั้นแน่เลยเฮ้ยไอ้นูบสวัสดีเอ้ยนูบทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นวะ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยยิงเลยนี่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  ก็ดีเฮ้ยเบคอนสวัสดีเบคอน สวัสดีสวัสดี เสียงปืนอะไรวะนะป๊อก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 อะไรอ่ะ เฮ้ยกล้วยเฮ้ยปืนกล้วย พับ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 เฮ้ยปืนกล้วยเหรอ เฮ้ยปืนนั้นก็เจ๋งดีนะเพื่อน เฮ้ยเริ่มแล้วเหรอ เฮ้ยเข้ามามีสายฟ้าคืออะไร เฮ้ยเบคอนยักษ์ ผมยิงครับพอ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  นี่มันต้องแบบนี้ดิมันถึงจะน่าเล่นเอ้ยผมเล็งหัว ผม headshot ผม headshot เฮ้ยผมได้ตังค์ เฮ้ยไม่ใช่ผมได้ตังค์ผมมาเก็บตังค์ผมเก็บตังค์ พอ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  เฮ้ยเบคอนเบคอนตุเย่ และผมเลเวลหนึ่งโอ้โคตรโคตรเยอะเลยไอเบคอนนี่ bot ปะ เบคอนคือ bot แน่นอน เฮ้ยตอนนี้ผมมีเงินอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทซื้อเลยได้มั้ง โหซื้อไม่ได้แล้วของจะโคตรแพงเลยอะ เฮ้ยเดี๋ยวมันก็เริ่มแล้วแหละผมว่า โอเค แล้วก็คงได้เล่นสักทีนะ หึพื้นดินขยับนี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมเก็บเงินกันผมเก็บเงินกัน เฮ้ย ไอ้เพื่อนยักษ์ไอ้เพื่อนยักษ์ ผมใส่แล้วผมใส่ผมใส่ พับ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  เฮ้ยมันจะทำลายลงนา หยุดยั้งมันเอาไว้หยุดยั้งมันไว้ เออผมเก็บตังค์กัน เฮ้ยตอนนี้เอ้ยแต่ตังค์มันได้ง่ายอยู่นะ ผมยิงผมยิง ยิงข้างหลัง หรือต้องยิงต้นคอบ้าบอมันไม่ใช่ไททัน ยิงหัวมันยิงหัวมัน บางทีก็ได้ครั้งละสองบาทบางทีก็ได้ครั้งละหนึ่งบาท มันติดบั๊กปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่มันติดบั๊กหรอกแต่มันกำลังจะทำลายไง เองเป็นผู้ใช้เวทมนต์เหรอเรียกสายฟ้าได้ด้วย โอ้ยแต่มันอึดนะเนี่ย ดีนะมันไม่หันมาหาเรา ไม่เอาไม่อยากจะเสี่ยงไม่อยากเข้าไปใกล้ๆมันนี่ผมจะยิงตูดมันเฮ้ย เฮ้ยขอโทษเฮ้ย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 โอ๊ยเอ้า เฮ้ยเอามากูกูยังเกิดใหม่ได้เว้ยโอ้ยเฮ้ยแต่มันเร็วขึ้น โอ้โหมันอันตรายว่ะอย่าไปยุ่งกับมันเลยอย่าไปยุ่งกับมันเลย เมื่อกี้พูดยังไม่ทันขาดคำเลยมันหันมาหาเราเลยเนี่ย โอเคผมแบบ ผมเข้าลงนาผมเข้าลงนา มันทำอะไรลงนาแล้วไม่ได้หรอก ลงนาแล้วมันสุดยอดอยู่แล้ว ปับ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 เอ้ยมันหนีมันหนี หนีไปไหนหนีไปไหน ไฮดี้ทำลายข้าวของ ยิงหัวเลยยิงหัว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  โอ้โห เอ้ยสมแล้วที่เป็นยักษ์อะมันทำลายได้เกือบทุกอย่างเลย ยิงแขนถ้าเกิดยิงแขนแล้วมีแขนหลุดดิ เอาไปเลยห้าดาว <laughs> มันคงน่าจะสนุกกว่านี้ถ้าเป็นอย่างนั้นนะนะ พับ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 แต่ตอนนี้เรายิงด้วยกัน คืออะไรเจ็ดเลเวลผมเลเวลเจ็ดโอเค เลเวลเจ็ดแล้วยังไง โอ้ โอเค โหมีคนเลเวลร้อยด้วย บ้าเกมวะเหมือนที่พี่บูมเขาบอกอะบ้าเกม <laughs> เฮ้ยมันมาซื้อปืนกัน เฮ้ยสองร้อยห้าสิบซื้อเลย เฮ้ยสี่ร้อยซื้อเลย โหปืนกล้วยพันสอง โอเค เฮ้ยแต่ผมมีลูกโม่ปับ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  ลูกโม่แรงเดี๋ยวผมเดินเก็บเงินกัน เฮ้ยมียักษ์มาแล้วเหรอ ไม่สนใจครับผมเก็บเงินกัน เฮ้ยเดี๋ยวแล้วทำไมมันบึ้มบึ้มอย่างนี้อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะอันอันนั้นคือยักษ์อ่ะมันมียักษ์บินได้ด้วยเหรอ มันไม่ใช่ยักษ์สิมันเหมือนผีเสื้อ แต่ผมได้ปืนใหม่แล้วมันจะทนทานลูกโม่คาร์บอยผมได้ไง แต่ที่รู้มันน่าจะเก่งไกลตัวเมื่อกี้นะ อุ้ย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 ผมเดินใส่ผมเดินใส่ ไม่ใช่หรอกกูจะเดินเอาเงินแต่มึงอยู่ใกล้กูเลยยิงด้วยเอาไป มันคือตัวอะไรแมลงปอเหรอ มันคือแมลงปอเหรอ แต่อย่าไปอยู่ใกล้มันเลยมันเหมือนกระดินสอมากกว่าไปดีกว่าอุ้ย โอ้โห ตายเลยทีเดียว หิวตังอะ แต่เราก็ยังจะหิวอยู่นะอ่ะเอาเอาก่อน แป๊บหนึ่งขอเก็บตังก่อนอยากได้ปืนกล้วย มันแบบ มันตลกดีอ่ะชอบชอบอะไรที่มันดูตลกตลก แล้วมันอยู่ไหนไปเนี่ย โอเคมันมันหลบอยู่ตรงนั้นอ่ะ ผมยิงกัน โอ้โหมันเป็นเป้าที่ไม่นิ่งอ่ะมันเลยยิงยากอ่ะมันไม่ใหญ่ด้วย มันเป็นตัวรีบๆไม่ค่อยได้กินข้าวหรือไง อืม อย่าไปบูลลี่มันเลย เฮ้ยอุกกาบาต โอเค เก็บตังค์เก็บตังค์ นี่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 มาอยู่นี้ เลเวลแปดแล้วจ้า ดูเหมือนมันจะติดใจมันดูเหมือนมันจะติดใจเสาชิงช้านะ ติดใจก็ไปอยู่กับมันเลยเซ่ ดูดิ ยิงไม่ค่อยจะโดน ปัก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 ตายสักทีเถอะ เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจังหวะนี้แหละผมเดินเก็บตังค์ก่อน ยิงไปก่อนเพื่อน เดี๋ยวเก็บตังค์แป๊บนึง อ๋อนู่นนู่นนู่นมันอยู่นู่น โดนโดน มันก็จะเต็มทีแล้ว ก่อนที่มันจะตายผมขอเก็บตังค์ก่อน ยิงกันไปก่อน อยากได้ปืนกล้วย ชึบ โอเค โอเค มันตาย โอ้ ขอเข้าไปหน่อยได้ไหม เข้าได้ก็ โอ้โห นั่นตัวอะไรอ่ะ ผมยิง ผมยิง ปับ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 โอ้ย ปืนกล้วยผมยิงครั้งละสามบาท เข้ามาไอ้ยักษ์ โห ดูมันโดนผมยิง ผมชิวมาก โอ้โห เลือดมันลดบรรยากาศอาบน้ำ เรียกอุกกาบาตไปก็เท่านั้น เรียกอุกกาบาตไปก็เท่านั้น มันจะทำลายปราสาทเราไม่ได้ และดูเหมือนมันจะเล่นงานเพื่อนเราอยู่ตอนนี้ โหเลเวลสิบเลเวลอย่างไว ใช้ปืนกูเลย เอ้ย ไม่ใช่ มันจะเล่นกู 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 กูไปก่อนได้ไหม ไปก่อนได้ไหม เพื่อน อะไร เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่ใช่อะไรสิ ยังไง เอาเพื่อนกูนู่น ไม่ต้องเอากู กูเนื้อไม่อร่อย นี่เป็นไง ผมหลอย ตัวมันทำลายของอย่างเร็วเลยอะ ตัวใหญ่อะ แล้วมันก็เดินมาหาผมแล้ว มันมุ่งหน้ามาหาผมคนเดียวตอนนี้ มือเหมือนมันจะแค้นผมนะ โอ้โห ไม่โดน ทำไม แหมปล่อยอุกกาบาตซะด้วย ไปดีกว่า นี่จะผมยิง จะผมยิง จะผมยิงหัว ตายได้แล้ว อึดเหลือเกิน โอ้โห ไอ้นั่นมันกำลังติด เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ได้ติด มันมาแล้ว ไม่โดน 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 เจอปืนกล้วย อ้าว หายไปไหนนะ อ๋อ มันไม่ได้หาย แต่มันมองไม่เห็น เออ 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 ยิง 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 มันคงจะเจ็บอยู่นั้นน่ะ ทำอะไร ทำอะไร ผมเดินจ่อเลย ผมเดินจ่อ พับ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 เฮ้ย มันเมินผมแล้ว มันงอน เป็นยักษ์ขี้งอน พับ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  โอเค มันหนีแล้วตอนเนี้ย มันเจ็บหนักมาก เฮ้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 ย มันจะเล่นเพื่อนเรา มันเล่นอุกกาบาตมา โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเล่นงานเราแล้ว ถอยถอยถอย ยิงถอย มาดิ มาสิ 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 เอ้ย เออ เรียบร้อย เฮ้ย ซื้อได้อีกปืนไหมวะ ซื้อได้อีกปืน โอ้ จะชอบปืนกล้วยมากกว่า อันนี้ปืนอะไรนี่ เหมือนปืนเพนบอลอะไรประมาณนั้นนะ ก็โอเคนะท่านผู้ชม แมปนี้ก็เป็นแมปยิงยักษ์นั่นเอง เป็นแมปที่ถือว่าสนุกอยู่นะ ลื่นด้วย มันโคตรลื่นเลย ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ และคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรหรือแมปอะไรใน Roblox ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม เหมือนเหมือนมันจะมาเอาผมเลยเมื่อกี้ โอเคผมไปแล้วครับผม เป็นยักษ์นักโทษ นักโทษแห่งอัอัคบัน ไปแล้ว เอ้ย ติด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  เออ เฮ้ย มันจะเอาผม ผมยิง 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 เฮ้อ